โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าเราแบ่งผู้คนบนโลกใบนี้ออกเป็น2ประเภท โดยใช้หลักเกณฑ์ง่ายๆที่ว่าประเภทหนึ่งเป็นพวกที่ใช้ชีวิตอย่างเห็นแก่ตัว เอาประโยชน์ของตนเป็นที่ตั้ง และไม่เคยรู้สึกผิดเมื่อเบียดเบียนผู้อื่น ส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นพวกที่เดือดเนื้อร้อนใจ และไม่นิ่งดูดายไปกับสิ่งที่พบเห็นหรือเป็นไปของผู้คนหรือของสังคมไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และจะรู้สึกผิดถ้าจะต้องนิ่งดูดายหรือว่าเพิกเฉยท่านผู้ชมคิดว่าโลกใบนี้จะมีคนประเภทไหนมากกว่ากันครับ และท่านผู้ชมเองเป็นคนประเภทไหน คนค้นคนคืนนี้เป็นเรื่องราวของคนประเภทหลังที่ผมเพิ่งพูดถึง ถึงแม้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำอาจจะไม่ใช่วิธีการหรือว่าทางออกที่ถูกต้องเสมอไป แต่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจ ยิ่งในสังคมซึ่งมีแต่การเบียดเบียนกันมากขึ้น ยิ่งต้องคิดแล้วล่ะครับว่าทำอย่างไรจะทำให้คนที่มีหัวจิตหัวใจอย่างนี้มีจำนวนมากขึ้น
ท่านผู้ชมครับ ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามถนนสายต่างๆของตัวเมืองอุดรธานีนะครับ เพื่อนำอาหารไปเลี้ยงสุนัขจรจัดข้างถนน จะสร้างความรู้สึกเช่นไรให้กับผู้ที่ผ่านไปมา แล้วก็ได้พบเห็นนี่สุดจะคาดเดานะครับ บางคนอาจจะเห็นมันจนชินชา บางคนอาจจะคิดว่า นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเสียทั้งทรัพย์สินเงินทองและเวลาไปทำ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญ สร้างความสกปรกให้กับบ้านเมืองก็เป็นไปได้นะครับ ก็สุดแท้แต่จะว่ากันไปครับ แต่นั่นแหละครับ มีคนจำนวนหนึ่งครับที่ไม่คิดเช่นนั้น
หมาก็เขาว่าหมาก็คือหมา เราไม่ได้คิดอย่างนั้นว่าหมามันก็มีชีวิตเหมือนคน ถ้าคนนะยังพูดได้ไม่มีขอกินได้แต่หมามันจะถ้าเราคนไม่ให้มันกินมันก็จะไปกินอะไร
มันก็ไม่เหมือนคนคนยังพอทำงาน หางานทำได้ซื้อกินได้หมามันหาไม่ได้
ถ้าไม่หาไปอะไรมันกินมันก็ไม่ได้กินต้องหาไปอย่างเงี้ย
อันนี้อาม่าแกเลี้ยงทั้งเมืองเลย <laughs> แกเลี้ยงเยอะ
เป็นเวลานับ10 ปีแล้วครับที่อาม่าซึ่งเป็นโต้โผใหญ่กับแนวร่วมจำนวนหนึ่งซึ่งมีความคิดความเชื่อ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารให้กับสุนัขข้างถนนจำนวนหลายร้อยตัวในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีและปริมณฑลนะครับ ติดต่อกันทุกวันครับไม่เคยว่างเว้น ไม่ใช่ด้วยความรักแต่ด้วยความสงสารสุนัขซึ่งไม่มี เจ้าของสุนัขที่อาศัยอยู่ข้างถนนเหล่านั้นเป็นชีวิตจิตใจ
เขามาให้ทุกวันเหรอครับพี่ ครับมาให้ทุกวันเนี่ย
ผมเอามาให้พวกหมาหลงแถวนี้น่ะหมาที่เขามาทิ้งมาอะไรแถวนี้น่ะ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเหรอครับ
แกก็เนาะแกก็แจกแกสงสารก็มาแจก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 
ทำไมคนเหล่านี้ไม่เอาเวลาและทรัพย์สินเงินทองไปแสวงหาความสุขความสำราญให้กับชีวิตของตัวเอง ทำไมคนบางคนถึงต้องมานั่งวิตกทุกข์ร้อนเป็นเดือดเป็นร้อนแทนความทุกข์ยากความลำบากของผู้อื่น โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้อะไรงอกเงยขึ้นมา ทำไมคนบางคน ถึงสามารถที่จะเพิกเฉยเย็นชา ทำไมคนที่ไม่เพิกเฉยเย็นชา ถึงมีชีวิตเหมือนต้องคำสาปต้องใช้เวรใช้กรรมไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น
ไม่มันตายก็เขาตายนั่นแหละ
สิ่งที่พวกเขาคิดและทำ ถูกหรือผิดอย่างไร พวกเขาเจตนาอะไร นั่นอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่า เมื่อเรารู้แล้วเราสามารถคิดหรือว่าเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่พวกเขาคิดและทำได้บ้าง ติดตามแบบเรียนชีวิตเหล่านี้ได้ในรายการคนค้นฅนคืนนี้ครับ
แต่เลี้ยงสัตว์นี่มันยังรู้จักเจ้าของ แต่เลี้ยงคนนี่มันไม่รู้จักเจ้าของครับบางครั้งนี่มันก็พูดกันง่ายๆว่าเนรคุณ